ฮัลโหล มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่กันวันนี้ วันนี้มีผักพิเศษชะดึง ก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ ตีนไก่ใหญ่ๆเลยนะ ว่างแล้วพี่น้องเมื่อกี้ ติดลูกค้าอยู่สองสามคน สองสามคนแต่หกถุง ใส่ถุง ช่วงนี้ลูกค้าเน้นใส่ถุงเอาไปกินกับไร่มัน ขุดมันราคาดี ใครได้มันหลายๆ มาเหมาก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงลูกน้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มี ตีนไก่ก็มี น่องไก่ก็มี เดี๋ยวเอาน่องมากินโชว์ก่อน แป๊บนึง เป็นน่องปีกบน ตุ๋นเรียบร้อย เป็นอย่างหมดแล้วทีมงานวันนี้ ทีมงานสตรีแม่บ้าน อสม. พากันลงไฮ่ลงนาเกี่ยวข้าวไปละ <laughs> บ้างก็ตัดต้นมัน ขุดมัน มันราคาดี ขายมันก่อน แมงวันหลาย ดัก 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 ลมแรง ลมแฮงๆ เด้อ ลมซาพี่น้อง ลมซา เขาบอกลมซาผู้ชายหลายใจ หลายใจกะซ่างแม่มัน อยู่คนเดียวก็ได้เนาะ สั่งแมงวัน ปืนยิงหัวแมงวันทิ้งซะนะ กินข้าวเที่ยงกันหรือยัง ถ้ายังไม่กินมากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ วังชะโอน สะพานหิน ช่วงนี้ก็ขายดีอยู่จ้ะ ชาวบ้านเพิ่นก็ได้เงินได้คำมาจากขายของเนาะ ขุดมัน เบื่อกับรถ 10 ล้อ วิ่งผ่านแต่ละทีพัดฝุ่นมาเป็นขโมงโขงเขงเต็มบ้านหมด